สวัสดีท่านสมาชิก BG Sport นะครับพาท่านผู้ชมมาที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับเป็นเกมนัดที่ สาม ของกลุ่ม S ครับวันนี้ Muangthong United นะครับทีมอันดับ สาม ของกลุ่มจะเจอกับ Dynamic Herb Cebu ทีมจากฟิลิปปินส์ทีมบ๊วยของตารางการแข่งขันนะครับ สำหรับทีมผู้บรรยายวันนี้ครับมีคุณปรัชญาวรรณวิจิตรและผมมนชัยสุโขมาร่วมบรรยายเกมการแข่งขันในนัดนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็ผลงานของทั้งสองทีมนะครับ ตัวแทนจากฝั่งฟิลิปปินส์อย่างเซบูเองก็ยังไม่ชนะใครเช่นเดียวกับตัวแทนของไทยอย่างเมืองทองนะครับ ไม่ชนะใครเช่นเดียวกันในสองเกมที่ผ่านมานะครับ เมืองทองนี่นัดแรกนี่เสมอเซลังงอหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่ นี่แหละครับที่ราชมังนะฮะส่วน
เกมเริ่มครับเป็น Muangthong United ได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเสื้อแดงดำนะครับ เอาครับทำชิงกันสั้นๆตรงนี้ครับโอฮาทามมาครับความเร็วของ โอฮาทามจี้เข้าไปในกรอบขยับยึกอยู่หน่อยครับอย่างดึงจังหวะอยู่ดวลกับอลิซิสโซโก้โอฮาทามยิงเลยครับ ไปเข้ามือโสพลวิทย์รักญาติ
ได้ทักทายแรกของฝั่งทีมเยือนนะครับ
เกาเชีย ไกโชมิดแลนด์เข้าขวาตบเข้าช่องนี้มาแล้วโดนขวางไว้ก่อนโดยทิสตองโดยังชุลมุนอยู่ตรงนี้แล้วดิด เกือบได้ประตูขึ้นนำ
โอ้โห ไปหยุดเล่นครับ นี่ตัวกระชิจะยิงอยู่แล้วนะครับ ทิสตองโดนี่ตามมาทันนะครับ แต่ว่าจังหวะตรงนี้เนี่ยไปชะงักกันหมดนะครับซิโซโก้ ยังดีที่โสพลวิทย์
อยู่ที่บอลเป็นไกโชมิดแลนด์กับโอฮาทามหยอดเข้าไปในกรอบตรงนี้ได้มองหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับจากทางด้านของเกาเทีย
โอ้โห ลูกฟรีคิกทีเด็ดครับ นี่จังหวะประกบตัวไม่มีเช็ค วี อาร์ ด้วยครับ แต่ว่าคนที่ล้ำอ่ะไม่ได้เล่นนะครับครับ โอวาไทม์ โอ้โหมีสองเป้าอยู่ตรงนั้นนะใครก็ได้นะครับ แต่มาเข้าศีรษะของทาง ดิโนเกาเทียก่อนครับดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ยิงให้เซบูบุกมา ทำเซอร์ไพรส์ที่ราชมังแล้วครับ
ฉกมาได้ครับโดยสรวิทย์บุชยาให้ไม่แม่นแต่ว่าเข้าทางคคณะคคณะขยับขยับยิงลูกนี้ติดเซฟของบาเลลิสโอ้โห ไม่ได้ได้ยังไงครับน่าเสียดายครับ
โอ้โห นี่จังหวะแรกไปหน่อยครับ ไม่ไม่ได้ยิงเลยครับนี่ครับ โอ้โห เป็นสตรองหรือเปล่า ใช่ด้วยครับ ที่ผวาเข้ามาบล็อกได้ทัน คนที่พลาดนี่เป็นอาเลโซ่เลยครับ ไปจับบอลลั่นซะอย่างนั้นนะครับ ยิ่งดีที่ มีเพื่อนนี่
มาถึงวิชาอุทาครับ อย่างเจาะเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ได้แล้วเลือกเปิดเปิดจุดนัดพบโอ้โหไม่โดนบอลเลยครับ
เข้าไม่ถึงบอลครับ เป็นทาง บาเดลิชนี่ กระโดดปัดแต่ว่าโอ้โหบอลก็ไม่
ยังครองบอลอยู่ครองบอลต่อเนื่องครับบุชชาหนีโคบายาชิแล้วเปิดมาให้กับบราวน์แล้วโดนตบขึ้นกลับมาครับคาคณะยิงลูกนี้ยังติดเซฟของบาเดลิส
โอ้โหจังหวะที่ได้จิ้มยิงของฮากานะน่าจะได้มากๆครับลากหลบมาครับของทางบุชยาแหละครับแล้วมาจบที่คาคานะครับช็อตแรกนี่ยิงไม่ดีเท่าไหร่แล้วมาเข้าทางที่ซงโดอีกทีหนึ่งครับ และนี่ครับเป็นคาคานะที่ได้
จักรพันธ์หยอดไปลุ้นเอาในกรอบแล้วแม่นแม่นถึงบุชชาบุชชาโอ้โหไม่ทันสุดท้ายโดนเคลียร์ออกมาได้ครับ
มา สกัดได้จังหวะบุดหวิดเลยครับตรงนี้ครับก็ยังไม่ได้ยิงอยู่ดีครับ สาหลบเบเดลิชมาแล้วครับ นี่กำลังจะจิ้มยิงในจังหวะสุดท้ายเนี่ยโอ้โหยิงเกมรับ ล้วนๆเลย
ยิงอีกแล้วครับ สัตว์ตรงนี้ของบราวน์ก็ยังไม่คมอีกเลยครับ
เริ่มจะอาการไม่ค่อยดีแล้วครับ ล้มกิ้งล้มหงายครับอาเลโซ ซัดลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ แล้วก็จบเกมไปเลยครับครึ่งแรกครับเป็น เซบูครับบุกมานำทางเมืองทองอยู่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ได้ประตูจากวิโนเกาเตียนะครับ นาทีสิบหกนะครับ จากลูกฟรีคิกครับทำให้สิบห้าทีแรกทีมเยือนนะครับบุกมาทำเซอร์ไพรส์
ส่งจอห์นลูเซโรลงมาเล่นแทนดูจังหวะนี้ของเมืองทองครับปรเมศเล่นกับบราวน์ฟลิเซลบาวซัดโอ้โหข้ามคานออกไปครับ
โอ้ได้ ซัดด้วยซ้ายครับบอลที่จ่ายของปรเมศนะครับก็ยังแค่เฉี่ยวอยู่ดีครับ สถิติครึ่งแรกเนี่ย ครองบอล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเมืองทองครับ
เคลียร์มาเข้าทางกสิเดช ได้ต่อแล้วครับโดเปิดย้ำเข้ามาได้บ่งของจักรพันธ์เข้าไปตรงตัวบาเดลิส
ไกลด้วยครับ เก้าสองของบาเดลิช โอกาสก็มาเรื่อยๆครับเมืองทอง เพียงแต่ว่าความเฉียบขาดนะครับที่ยังขาดอยู่ตรงนี้
โรบักครับ มาครับเกมสวนเกมสวนโดยคณะคำยกมาแล้วครับ มีเอมิลโรบักเนี่ยตีประคองมาให้โรบักพื้นที่เปิดเปิดตรงนี้แล้วตบขึ้นกลับมาหนึ่ง หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากบราวน์
เอาจนได้ครับนาทีห้าสิบสามครับเมืองทองตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้ ทำกันสวยครับช็อตนี้ เป็นจังหวะโต้กลับมาครับ
ช่องมันเปิดนะครับจังหวะให้ของเอมิลโรบักครับดูครับ จ่ายที่ดึงมาสามคนนะครับทำให้บราวน์ได้ยิงง่ายๆเลยครับ
การแก้เกมของจีโน่เห็นผลครับที่ให้โรบักมายืนเป็น แนวรุกฝั่งซ้ายครับ
บอลเปลี่ยนออกไปขวาถึงคคณะคำยกครับขวาสุดมีทิตองโด ให้กับโดเลยครับโดขยับเข้าไปในกรอบแล้วเปิดตัดเข้ามาให้กับเราคคณะซ้ายลองยิงลูกนี้ติดเซฟ โอ้โหไม่ได้ครับลูกยิงของคคณะคำยก
ขอเน้นๆแล้วครับซ้ายที่ยิงบิดมาตรงนี้ครับ เบเดลิชครับ
ให้บอลของคณะมาถึงปรเมศเอาแล้วครับขยับของปรเมศอาวิไลเล่นกับเราเข้าไปในกรอบแล้วปรเมศซัดลูกนี้ติดเซฟโอ้โหไปผ่านเซฟของบาเดลิส
ทั้งสองฝั่งครับผู้รักษาประตูนะครับนี่ครับยิงครับติดขา ของทางเบเดลิช แล้วอ้าวแล้วตัดกลับมาอุ้ยเกือบเป็นเรื่องครับเมืองทอง
โอ้โห
อยากจะได้เกือบเป็นเสียครับ จังหวะที่ บอลเล่นเร็วหรือเปล่าครับใช่ครับบอลเล่นเร็วมาครับ
โอ้โหแล้วแล้วคู่นี้เลยครับโอ้โห
โอฮาตามให้กับมิดแลนด์ โอ้โหเดี่ยวครับอุ้ยเป็นเซฟครับโสพลวิทย์ครับ อู้เซฟแบบเหลือเชื่อครับ ไม่ให้เมืองทองเสียครับ โอ้โหช็อตนี้ เราไม่เห็นนะ
โรบัก เอมิลโรบักด่วนกับอามิลูนยึกกันอยู่หน่อยแล้วไปต่อโรบักดีดมาลูกนี้บราวน์ฮู้ฮู้ชาร์จไม่โดนบอล โอ้แล้วไป
อันนี้ก็ลงมาแล้วก็ทำได้ดีมากครับ เอมิลโรบัก
บอลเข้าช่องนี้มาครับถึงปรเมศ ฉีกออกไปขวาโดขวาเลือกเปิดเปิดมาให้กับโรบักโอ้โหสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โหแหมวันนี้พระเอกของงานจริงๆครับ เอมิลโรบักครับยิงให้ เมืองทองแซงนำ สองหนึ่ง ครับโอ้โห อิสตองโดครับ ผลหยอดมาครับ เอาไม่ไหวครับแนวรับของเซบูครับที่ โดนขึงอยู่นานแล้วครับ พลิกแซงนำแล้วครับทางเมืองทองครับ สองหนึ่ง
เรียวไทม์ตัวนี้เท่ากับมีสี่แต้มนะครับ สำหรับ Muangthong United นะครับ บอลโค้งมาในกรอบได้มงของบราวน์ไม่ตรงกรอบครับ
เกือบจะเป็นสามครับ ดูครับ จะขอเป็นทัชบอลครับ ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้อะไรครับ
สตาร์หยอดมาลูกนี้ปรเมศ หล่อบอลตกดีดต่อให้กับบราวน์บาววนกลับมาแล้วบุรเชษฐ์โอ้โหซัดลูกนี้โอ้ได้ลุ้นเลยครับ
ข้ามคานครับ <laughs> จังหวะยิงด้วยซ้ายของปุรเชษฐ์บอลมาจากปรเมศแล้วไหลคืนมาครับ ยิงเอียงเลยครับช็อตนี้ของทาง ปุรเชษฐ์นะครับ
บอลทุ่มของลูเซโร่ทุ่มเข้ามาในกรอบแล้วบอลตกพื้นตกพื้นตรงนี้โอ้โหสองสองเลยครับ
อ้าว
ตีเสมอได้จากฮามาครับ
โอ้โห เป็นเรื่องเลยครับ โอ้ ช็อกสิครับอย่างนี้ โอ้โห บอลของเซบูครับ ก็มาตกบริเวณเสาไกลครับ เอ็นฮามาที่โฉบมาพอดี ทิสตองโดก็ไม่เห็นนะครับ โอ้โห แล้วถึงบอลก่อนครับ โอ้โห แนวรับของเมืองทองครับ เสียกันเหลือเชื่อครับ ทดเจ็บครับ อือหือ ดูครับ ตัวสำรองครับ โอ้โห รินโรอามะครับ ตีเสมอให้กับเซบูครับ
ก็ไม่ผ่านไบเล่ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับเมืองทองเปิดบ้านเสมอกับเซบูไป สองสอง ครับ
โอ้โห จบ สองสอง ครับคู่นี้ครับ ดราม่าครับ มาโดนนาทีบาของเมืองทองนะครับ ก็ทางเซบูเนี่ยได้ประตูออกนำจากเกาเตียก่อนนาที สิบหก ครับ หลังจากนั้น เป็นทางบราวน์นะครับมาตามตีเสมอนาที ห้าสิบสาม หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็เป็นโรบักนะครับมายิงแซงนำ สองหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบ ครับ เกมจะจบอยู่แล้วครับ เก้าสิบบวกสาม ครับ ทางฮามะครับ แนวรุกของทางเซบูมาตามตีเสมอได้สำเร็จครับ สองประตูต่อสอง แบ่งแต้มกันไปครับคู่นี้ครับ